ได้แหละ
ไม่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 ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ได้หลายแนวไม่ใช่ได้หลายแนวอยากอยากลองหลาย
ได้ ได้หลายแนวด้วย
ๆ แนวค่ะ
อ่านี่นี่นี่คนนี้ก็เหมือนกันต้องปรึกษาเลยได้ละครวันนั้นมาถึงเราให้เล่นละครบทร้ายเชือดเฉือนไป
เออ จริงเหรองั้นวันนี้ให้สองคนนี้เล่นละครด้วยกันดีไหมเอ
เออ ใช่เล่นละครด้วยกันเอออันนี้นางร้ายแน่นอน
อ สักบท อันนี้อะไร
อ่าอ่าคนคนกินเก่งนะคะ
แม่บ้าน
เฮ้ย คนคิดเก่ง
แม่ครัว
เฮ้ยคนคิดเก่งไงอะ
เอ่ออ่ะไม่ต้องเป็นยังไงก็ได้
อ่า
ดีไซน์กันเองเป็นนักแสดงนี่มันต้องมีเอ่อความคิดจินตนาการ
อืม อืม
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวนะแสดงตลกปะเนี่ย
แล้ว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 แสดงการทำไม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็แบบ
สั่นคอด้วย
นั่นแหละครับ
อ่ะ
คิดว่าสวยมากเหรอ
เออตาย
คิดว่าดูดีใช่ไหม
นี่เล่นซิทคอมหรืออะไร
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันก็ทำตาม feel นะ
เดี๋ยวก่อน อันนี้เล่นแล้วเหรอ อันนี้เล่นเสร็จแล้วเหรอ
คุณส่งให้หนูดินะให้หนูเล่นอะไรอะ
อ่ะ อ่ะหันไปเออพี่บอยดูไว้นะครับ
ได้นะ
อ่าแต่ว่าชอบแสดง
ค่ะ
อ่า
ผมว่าน่าจะเหมาะกับน้องน่าจะเหมาะกับแบบตลกตลกหน่อยอะไรเงี้ย
คงไม่
คงเป็นอย่างนั้นบทใกล้ตัวเล่นไม่ยากนะครับหลังจากนั้นค่อยไปเป็นนางร้ายไปเป็นนางเอกเอ
ค่ะอืม เออ
อนะครับอ่ะโอเคมาพูดถึงเพลง